ผมอยากทราบก่อนเลยว่าทั้งสองท่านรู้จักเกาะ
ครับ
Anguilla ไหมฮะ
โอ้โห
อืม
Anguilla
คำนี้ไม่เคยได้ยินเลยถ้าคล้ายๆคำนี้ก็น่าจะเป็นแอสตันวิลล่า
อ่า ฮะ
ครับ
อ่า
เกาะนี้ครับเขาอยู่ในอาณานิคมของประเทศอังกฤษครับ
โอ
อ่
ซึ่งอ้ยู่ในทะเลแคริบเบียนนั่นเอง
อ่า
ต้องบอกกันนะครับ
อ๋อ
เป็นอังกฤษที่ไปเป็นเขาเรียกว่าไปตีเมืองไว้ในอดีต
อ๋อเป็นอาณานิคม
แต่อยู่ใต้อเมริกา
นี่ไงนี่ไงดูตำแหน่งดูตำแหน่งขอภาพใหญ่ภาพใหญ่
อ่า นี่ นี่นี่นี่
นี่ ไอ้ตรงที่เขาวงสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีเกาะ
ครับ
Anguilla อยู่ตรงเนี้ย
เล็กๆอยู่ตรงนู้น
กลมๆเล็กๆตรงนี้
ถ้าทิศก็คือใต้จากฟลอริดาอเมริกาลงมาแล้วก็เนี่ยออกจาก
ใช่ใช่
Gulf of Mexico ออกมาก็จะมาเจอ
เดี๋ยวนิด
ทะเล
นี่
นึงฮะอันนี้พี่ชี้ไหนอยู่ฮะเนี่ย
แคริบเบียน
ฮะ
ตอนนี้พี่ชี้ตรงไหนอยู่
นี่เนี่ยแผนที่เนี่ย
อเมริ Anguilla
นี่พี่เห็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออเอาเก่งแผนที่
อ้าวทำไมอ่ะก็ข้างบนคุณเห็นปะข้างบนไอ้แผ่นๆใหญ่ๆอ่ะนั่นอเมริกา
เออคุณเข้าใจไหมนั่นคืออเมริกาเนี่ยคุณ
โอ้
แล้วคุณเห็นทางขวาป่ะทางขวาไอ้
ดูออกไหม
ทางขวานี่
ก้อนใหญ่ๆข้างล่างน่ะอันนั้นยุโรป
คือ
เออ
แล้วเห็นไอ้ติ่งๆแหลมๆข้างบนไหม
ยุโรป ครับ
ทางขวามือข้างบนนะอันนั้นอังกฤษ
ข้างบนขาวๆอังกฤษ ที่เป็นสีขาวๆเนื้อๆในอังกฤษ
ไอ้แล้วไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดนี่เราอยู่ไหนฮะ
เราอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
อ๋อ
ต้องจับลูกโลกพลิกมาอีกที
ที่อีกด้านหนึ่งโอ้ดูตั้งนานก็หาตัวเองตั้งนานไม่มี
คือทุกอย่างต้องเริ่มที่ขวานทองหรือไงเวลาดูแผนที่เนี่ย เกาะ Anguilla มันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่อง AI ครับ
เกาะนี้ครับเขามีผลต่อเรื่อง AI แน่นอนอยู่แล้วเพราะ คำว่า Anguilla ย่อลงมาเนี่ยเหลือแค่คำว่า AI ครับ
อ๋อมันเป็นชื่อย่อของประเทศเขา
อ๋อ
ใช่ฮะเป็นชื่อย่อประเทศเขา
เฮ้ย
เหมือนไทยแลนด์ก็
ซึ่ง
TH อะไรอย่างงี้
TH
ถูกต้อง และพอเวลาเราจะจดเว็บไซต์ที่ต้องใช้โดเมน
ครับ
เออ
ถ้าอย่างประเทศไทยก็เป็น TH ถูกไหมครับ
ใช่
ครับ
นี่ฮะ .ai
โอ
เป็นโด้เมนของประเทศนี้ เพราะปกติการจัดสรรโดเมนหรือชื่อเว็บไซต์เนี่ยเขาให้เกียรติประเทศก่อนนะ
เออ ครับ เขาจะใช้ country code ไงอย่างเงี้ยเขาเรียก country code
โอ
นี่
้
.ai เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นโดเมนที่ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคของเขาจริง
โอ้โหปีนี้มันปีของมันเลย
เออจริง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 
ๆสตาร์ทอัพเอ่ยบริษัทใหญ่ๆ
เออในโลกนี้
เรียกว่าต้องจดหมด
เพียบเพียบ
อ่า
อย่าง Microsoft .ai
อ่า
นี่
Facebook X หรือที่เป็น Twitter เก่าตอนนี้เนี่ยคือเป็นการประกาศศักดินาเลยว่าต้องมี
เออ
.ai นี
นี่่นี่นี่นี่
แบบนี้
ดูโดเมนแล้วคิดดีไม่ได้เลย x.ai
<laughs>
คิดดีไม่ได้เลย .ai เขาจดกันเยอะไหมปีนี้
เออ
จดเยอะไหมปีนี้มากกว่า
ครับ
287,432 เว็บไซต์ครับ
โอ้โหเฮ้ยไม่
โอ้โห
เยอะไหม
น้อยนะ
อันนี้ถือว่าเป็นรายได้ให้กับประเทศเล็กๆนี้เลยนะ
ใช่
.ai ก็คือ
เออเฮ้ยมันมาเยอะนะ
Anguilla
Anguilla
แล้วค่าจดมันแพงไหมค่าจด
Anguilla เออ
ผมอยากถามพวกพี่เหมือนกันลอง
ครับ
อ่า
ฟังดูว่าแพงไหม
อ่า
ราคาในการจด1โดเมน
ครับ
อยู่ที่140เหรียญตีเป็นเงินไทย 4,949 บาทครับ
ไม่ถูกนะ
แพงเหมือนกัน
ต่อ 2 ปี
โอ้แพงด้วย
แพงเหมือนกันตกปีละ 2,500 แต่เราต้องเข้าใจว่าโดเมนทุกวันนี้ตัวน้อยๆมันไม่เหลือแล้วมันเหลือแต่คำยาวๆไอ้พวก .com .net อะไรเนี่ยมัน
ใช่ใช่ใช่
หายาก
เหลือแต่ตัวยาวๆแล้ว
.com นะอักษร A ถึง Z เนี่ยเอามาต่อกัน6ตัวอักษรไม่มีอีกแล้วนะครับ
โอ้โห
7 8 9 ตัวอักษร10 ตัวอักษรยังหายากเลย
ยังหายากใช่ใช่
ยังหายากเลยแล้วแต่ถ้าเป็นโดเมนแบบมาตรฐานทั่วไป
ครับ
อ่า
ราคาเนี่ยช่วงเขาทำโปรโมชั่นเนี่ย
อ่า
100 กว่าบาทต่อปีก็มี
อ่า
โอ้
ราคาแบบปกติก็ประมาณ 400-500 บาทต่อปีไม่เกิน 800 บาท
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยวนี้ก็โฆษณา z.com ไงจดโดเมน120อะไรเงี้ยเขาจะแข่งกัน
อันนี้ 4,900 ต่อ
และเนี่ย
2 ปีถือว่าแพงอยู่
ถือว่าแพงนะ
ถือว่าแพง
แพงอยู่เพราะว่ามันเป็นกระแสไง
อ่า
ก็เรียกว่ายุคนี้ต้องให้เขาจริงๆ
อ่
ใช่แต่จริ
นะครับเรียกได้
า
งๆเรื่องนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ครับมันไม่ได้มีเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกเพราะว่า country code เนี่ยเขาเล่นกับ2ตัวสุดท้ายที่เป็น country code กันมานานแล้ว
ใช่ อ่า
ตั้งแต่ยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มต้นใหม่ๆ
อ่า
สมัยก่อนจำได้ไหมเราไปเล่นพวก GeoCity กันอ่ะโอ้โหโดเมนนะ
อ่า ดอทอะไร
geocity.com slash หมู่บ้าน
ครับ
slash ตำบล slash อำเภอกว่าจะถึงชื่อเราเนี่ยโดเมนเกินบรรทัดอีกอ่ะ
เออ
คือยิ่งยากยาวไป
ยาวเฟ้ย
ใช่
มันจะมีบริการประเภท shorten URL
เออจำได้ dot to ป่ะ
welcome.to หรือ go.to
อ๋อ
อ๋อ
เขา
เออ
ครับ
ฉลาดมากนะเขาไปจด2คำนี้
to
welcome.to กับ go.to .to คือประเทศทองก้า
อ๋อ TO ทองก้า
TO ทองก้า
เป็น shorten name ของประเทศเขา
ใช่ทีนี้อยากรู้เลย
อืม
มา
ครับ
ประเทศ AI เนี่ยนะ
อ่า
มีประชากรเยอะไหม
เออ
ประเทศนี้นะครับ
ได้เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย
มีพื้นที่ทั้งหมด102ตารางกิโลเมตร
นี่
น้อยนะ
น้อยไหมถ้าเทียบกับเกาะประเทศไทยนี่
เล็ก
ภูเก็ตนี่ถือว่าใหญ่กว่า
ภูเก็ตใหญ่กว่าเยอะ <laughs> ใหญ่
โอ้ยแกะยาวเยอะอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
กว่าเยอะ
อย่าไปเทียบภูเก็ต
เทียบอะไรนะฮะ
เทียบเกาะในขายหัวเราะดีกว่า
ก็
โอ้โห <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะคนที่อยู่ในเกาะนี้
อืม ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่อืม
อันนี้คือประเมินจากปี 2021 นะฮะ 15,753 คน
หมื่นกว่าคนเอง
หมื่นกว่าคนเอง
หมื่นคน
อ่า
ได้มา1,000 กว่าล้าน
เออแบ่งกันได้คนละ
แบ่งกันนี้ได้ดีกว่าโครงการ
<laughs> 10,000 บาท digital wallet เหรอ ไอ้นั่นคนละ
อันนี้
เผลอๆได้เยอะกว่านะเว้ย
หมื่น ไอ้นี่ได้คนละแสนเลยนะ
อย่าลืมนะฮะว่าผมสุรเดชนะครับไม่ใช่ป๊อปปี้นะครับแค่นี้ นะฮะ เอาตัวรอดก่อนเลยผม
ไอ้ฉลาด
เอาตัวรอดเลย
ชอบตัวนี้ชอบ
ผมเอาตัวรอดก่อนเลย
มันชิ่งเลย